เสียเงินร่วม 38 ล้านใน 20 วันจากการเทรด ตอนที่ผมทำรายการเทรดแล้วพังลองฟังผมดูนะครับ มีหนึ่งในแขกเนี่ยโทรเข้ามาปรึกษา คือเขานำเงินที่ได้มาจากการขุดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยละลายหายไปกับการเทรดหมดเลย เราอาจจะสงสัยนะครับ รวยขนาดนั้นแล้วมันเทรดยังไงให้หมดวะ stop loss ติดกันเป็นร้อยๆครั้งมันยังไม่หมดเลยมั้ง เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากการสะสมทางอารมณ์ครับ แรก ๆ ทุกคนเนี่ยตั้งเป้าหมายตั้งแผนอะไรทำตามแผนได้หมดแหละ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่การแพ้ติดๆกันเกิดขึ้น คุณจะทำตามแผนไม่ได้ครับ เพราะมันจะมีอาการที่ผมเรียกว่าหูดับเกิดขึ้น ไออาการเนี้ยมันจะเกิดขึ้นตอนที่คุณแพ้ติดๆกันจนเกิดความรู้สึกว่าไม้ต่อไปกูแพ้ไม่ได้แล้ว สมมุติว่าโดนไป 20 ล้านแล้ว เฮ้ยไม้ต่อไปกูต้องได้คืน 5 ล้านให้ได้ เมื่อเกิดความรู้สึกนั้นนะครับ คุณจะไม่สนใจเทคนิคคุณจะไม่สนใจปัจจัยภายนอกตลาด คุณไม่สนใจข่าว คุณจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเลย คุณจะดูแค่จนกว่ามันจะบวก ไปยอดที่คุณอยากจะได้เท่านั้น ลงมาพอจะแตกพอจะแตกก็เติม แล้วสุดท้ายครับเงินทั้งหมดอ่ะมันจะหายไปหมดเลย สิ่งที่ผมอยากจะสื่อนะครับ 1 อารมณ์เป็นสิ่งที่คุณไม่มีวันควบคุมได้ คุณจะควบคุมมันได้ในจุดที่มันไม่ไคลแม็กซ์เท่านั้น 2. ถ้าคุณรู้ว่าควบคุมไม่ได้ สิ่งที่คุณควรทำคือแค่รู้เท่าทันมันพอ เฮ้ย เราใกล้จะไปถึงจุดที่อารมณ์ควบคุมไม่ไหวแล้ว ให้คุณเบี่ยงเบนความสนใจคุณไปที่อื่น หรือถ้าคุณอยากจะแก้แค้นจริง ๆ ที่เขาเรียกว่าการทำ revenge trading แทนที่คุณจะแก้แค้นโดยการเทรดหนักๆอัดกลับเข้าไป แก้แค้นโดยการซื้อหุ้นครับ เป็นเรื่องที่ผมทำประจำสมมติว่าวันนี้ผมเทรดผมโดนไป 200,000 ผมอยากจะแก้แค้นอยากจะได้ 200,000 คืนผมทำยังไงดี ผมเอาเงิน 200,000 ไปซื้อหุ้น อย่างน้อยหุ้นตัวนี้ในระยะยาว 10-20 ปีมันดีต่อชีวิตผมมากกว่าสิ่งที่ผมจะไปล้างแค้นแน่นอนเพราะล้างแค้นแล้วผมจะเสียมากกว่าเดิมจำไว้นะครับผมอยากจะแก้แค้นตลาดมีเท่าไหร่ ก็หมด แล้วตอนนี้เพื่อนคนนี้ก็ฟื้นฟูแล้วได้คืนกลับมาครบเลยนะครับ ก็เป็นเวลา 2 ปีกว่า ยินดีเขาด้วยครับ